คุณผู้ชมครับจากเขาพนมรุ้งคู่เลิฟก็ตะลอนตะลอนตะลอนมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับห่างจากพนมรุ้งประมาณ10 กิโลที่นี่ปราสาทเมืองต่ำบ้านโคกเมือง ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยมีความโบราณและก็สวยงามไม่แพ้ปราสาทพนมรุ้งนะคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่บนเขานะแต่อยู่กลางหมู่บ้านเลยครับซึ่งบ้านโคกเมืองเนี่ยนะครับก็มีส่วนร่วมในการดูแลทำนุบำรุงรักษากันอย่างดิบดีด้วยไม่เท่านั้นนะชาวบ้านเนี่ยยังมีการจัดทริปทัวร์ในชุมชนเพิ่มเติมด้วยอะเก๋อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่มคุณ
หนูแหม่มค่ะ
กับคุณบ๊อบบี้จะ
บ๊อบบี้ครับผม
ไปกับผมไหมผมจะพาไปเที่ยวครับครับ
ไปค่ะใจง่ายด้วย
ครับ
มา
อย่างนั้นเข้ามาใกล้อีกหน่อย
โยทั่วทุกครัวเรือนด้านรถตลอนไปทุกๆมุมเมืองอีสานใต้เหนือขี่ช้างขี่ม้าเครื่องบินขึ้นรถลงเรือเราจะไปให้มันชาชาชาพบกับบ๊อบบี้และภรรยาคงแน่นอนว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่หนุ่มแอมสุริวิภาจ้า
สวัสดีค่ะบรรดาแม่แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
งามงาม
จ้า
สวยเหมือนในโทรทัศน์เลย
คุณผู้ชมครับแหมมาอีสานทีไรเนี่ยนะครับมันแซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้ออบอุ่นอย่างนี้ทุกครั้งน่ารักทุกคนเลยนะครับและกลุ่มที่ผู้ใหญ่พามาจุดแรกเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนพิการครับนี่ทุกคนเนี่ยเขาทำกระเป๋าแล้วก็ทำเสื่อขายกันด้วยนะ
โห
แล้วแต่
คุณผู้ชมถ้าแวะมานะมาค้างที่นี่แล้วแวะมาดูเขาทำอะไรกันมาช่วยกันซื้อมาจับจ่ายบ๊อบบี้
ครับ
ว้าว
โอ้ยชอบแบบนี้แมม
ชอบไหม เดี๋ยวซื้อให้อันนึงเดี๋ยวซื้อให้อันนึง
แม่มซื้อเต็มที่ผมจะไปเก็บผักเพื่อกินข้าวมื้อเย็น
แต่ว่าทุกคนมีอาชีพหมดเลยนะผู้ใหญ่
ครับครับมีอาชีพ
แล้วภูมิใจไหมล่ะพอเวลามีคนมาซื้อของเราภูมิใจไหม
ค่ะภูมิใจค่ะ
ครับ ครับ นี่แหละครับคือต้นตำรับเลยนี่ของเสือกก
ใหญ่นะ อันนี้ก็ลายหนึ่งทางพี่นี่ก็อีกลายหนึ่งอันนี้กำลังยกลาย
ครับอันนี้เสือกกยกลาย
อันนี้ของหนูเหรอคะใบเท่าไหร่เนี่ยหรือของหนูเอาไว้ใช้เอง
500
500เลยขอซื้อนะพี่ขอซื้อนะคะ
คุณแหม่มครับนี่เขามองไม่เห็นนะครับน้องมองไม่เห็นเลยแต่เขาสามารถถักได้เลย
แล้วหนูทำลายยังไงอ่ะเอามือจับเอา
ค่ะ
คำๆเอาใช่ไหมลูก
อันนี้เขาเรียกว่าลายหนอนค่ะ
ลายหนอนนานไม่กว่าจะได้ใบหนึ่งลูก
ก็ ไม่นานค่ะ2 อาทิตย์ค่ะ
เลือดดีละดีละพี่จะเอาไป
ตอนนี้เราให้คุณพี่หนูแหม่มแกเพลิดเพลินเจริญใจช้อปปิ้งต่ออีกหน่อยนึงเราไปดูหัวหน้าครอบครัวเขาเก็บผักกันดีกว่า ซึ่งผักของชาวบ้านทุกหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวที่แห่กันมาเที่ยวเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาเก็บกันสดๆแบบนี้ได้เลยนะครับปลอดสารและก็ราคาไม่แพง
อันนี้คะน้า โอ้ ตัดสดๆเลยดูดิ กินได้ ไอ้กินเลยเราต้องอาจจะต้องล้างก่อนไอ้กินเลยเราต้องอาจจะต้องล้างก่อน อันนี้ขึ้นทั้งต้นเลยนะขึ้นแบบนี้เลย อันนี้น่าจะเป็น red oak โหเหมือนเขามีสมุนไพร เพราะว่าถ้ามันเรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจผมเรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจผม มาดูนี่ โหดูพริกโหดูพริก พริกมันใหญ่มากเลยอ่ะมันไม่ใช่พริกมันอะไรไม่รู้มันไม่ใช่พริกมันอะไรไม่รู้ เขาเรียกอะไร กินได้ปะ โอ้โห เรื่องเด็ดผักเรื่องอะไรนี้ ต้องไว้ใจผมอย่างเดียว บอกให้
ชัยโยได้ผักแล้วแต่ขาดข้าว <laughs> ไปกลุ่มทำข้าวห่างภูเขาไฟกัน
พี่หน่วยสวัสดีค่ะ
พี่หนุ่ยสวัสดีครับ
ข้าวหางภูเขาไฟ
ห่างภูเขาไฟหรืออยู่ในภูเขาไฟห่างภูเขาไฟหรืออยู่ในภูเขาไฟ
มันไม่ใช่ห่างมันเป็นภาษาอีสานใช่ไหม
ห่างนี่มันเป็นข้าวที่แบบเรานึ่งข้าวเปลือกพอนึ่งได้ที่แล้วเราก็เอามาตากบนที่สูงบนที่สูงคือแปลว่าห่างเหมือนว่าภาษาไทยกลางก็ค้างไว้ข้างบนดินที่ปลูกข้าวเรามันเป็นดินภูเขาไฟที่มีแร่ธาตุสูง
แตกต่างกับข้าวธรรมดาไหม
แตกต่างอยู่อะเพราะว่าข้าวหอมมะลิที่ปลูกดินภูเขาไฟ
ครับ
ก็ดินเป็นดินอุดมสมบูรณ์เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นหอมน้ำนมข้าวข้าวเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ดีหนึบนุ่ม
ข้าวหางภูเขาไฟมีวิตามินสูงมากนะครับเพราะว่ากรรมวิธีเขาครับเขาแช่ข้าวให้มันเกือบจะงอกนะครับแล้วก็นำไปนึ่งทั้งเปลือกเลยนะครับ
ซึ่งเพื่อที่ให้แป้งอ่ะมันแตกตัวกลายเป็นแว็กพืชเป็นน้ำมันรำข้าวที่มาเคลือบกับเนื้อข้าวเนี่ยค่ะ
นึ่งเพื่อที่จะ รับประทาน
ยังไม่ทานนะทานไม่ได้ยังทานไม่ได้ นึ่งทั้งเปลือกมันเลย
ค่ะ
แล้วน้ำมันจากรำข้าว
ค่ะ
มันจะออกมาเป็นแว็ก
เคลือบมันเองมีคิดนี่คิดว่าจะกินเลี้ยงกันมีคิดนี่คิดว่าจะกินเลี้ยงกัน ใครจะกินมันเยอะมากเลย
กลับด้าน
ต้องกลับด้านให้ข้างบนลงไปข้างล่าง
ร้อน
ไปเลยไปเอาวางไว้เดี๋ยวฉันทำให้ดู
ของผมไม่ไปแม่
บีเอ้ย
ผมกลัวร้อนเลย
ชัยโยได้ข้าวแล้วมุ่งหน้าสู่โฮมสเตย์นะครับชาวบ้านทำอาหารไว้รอแล้วน่ารักจังเลย
นี่เมนูพิเศษนะครับ คุณแหม่มครับ
โอ้โห อัน
ส้มตำปลาร้า
โอ้โห
นี้คือทุกคนมาจะได้กินเหมือนกัน
ครับเป็นเมนูของโคกเมืองเราเลยนะครับ ของโฮมสเตย์ของเรานี่ผักที่คุณบ๊อบบี้เก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี่
ค่ะ เก็บมาเมื่อกี้
ดูอร่อย
นะครับ ครับครับ
ขอกินอันนี้หน่อยอยากกินมาก
เลือกผักนะแม่
ครับครับ
ไว้ใจผมนะเลือกเห็นไหม
นี่คือต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนครับ เป็น
สวรรค์
ไอตัวนี้คือปลานิลแดดเดียว อันนี้คือผัดกุ้งจ่อม
และอันนี้ ผัดกุ้งจ่อม
ครับกุ้งจ่อมนี่คือ ขึ้นชื่อเลยนะครับ ของประโคนชัยเราเลยนะครับ
โอ้
ครับ
แซ่บคักๆมานะอย่าไปกินที่อื่นนะต้องกินที่โฮมสเตย์เท่านั้นอร่อยมากบ๊อบบี้อันนี้ก็กรอบ
ครับ
อะไรผมเด็ดเลยนะโหผมเด็ดเลยนะ
ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย
นะลองชิมดูดิ
ไม่ขมด้วยไม่เหม็นเขียวด้วย
นุ่ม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 
เขาเรียกว่ากรอบ
กรอบกรอบหอมนุ่ม
ชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมชวนเซเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษามีภรรยา
นี่ตัวเองเขาตั้งใจชวนจริงๆนะอยากให้แวะไปจริงๆเลยนะครับอบอุ่นมากๆเลยพี่น้องชาวโคกเมืองน่ารักทุกคนบอกเขาไปเลยเป็นแฟนรายการคู่เลิฟครับ <laughs> สนนราคาแหละฮะหัวละ350 บาทที่พักคืนหนึ่งหลับสบายอาหาร2มื้อโอ้โหพร้อมกิจกรรมพาชมหมู่บ้านด้วยรถอีแต๊ก <laughs> มันตรงนี้ช่วงหน้าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อทิวลิปบานที่อีสานใต้